เนียนมาก สาวดังเปิดตัวหวานใจโปรไฟล์ดีที่ปิดบังมานานกว่า เก้า ปี นับว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆ เมื่อเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดคนไทยสองเหรียญทอง เปิดตัวแฟนหนุ่มข้างกายที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี อย่างจูเนียร์ รามณรงค์ ล่าสุด สาวเทนนิสก็ได้เปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่ม เผยมีเหตุจำเป็นที่ต้องปิดบังนานมากกว่า เก้า ปี แล้วตอนนี้เรียกว่าน้องเทนนิสผู้คลั่งรักได้ไหม ได้ค่ะ คบกันมากี่ปีแล้ว จริงๆเป็นเพื่อนกันมาก่อน สาม ปี แล้วก็เป็นหวานใจกันมา เก้า ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไปเจอกันรู้จักกันได้ยังไง เจอกันที่แคมป์ทีมชาติค่ะ หนูและก็จูเนียร์มาเก็บตัวเพื่อคัดทีมชาติเหมือนกัน แล้วเป็นไงมาไงถึงคลิกกัน เราติดทีมชาติชุดเดียวกัน ได้เป็นเยาวชนทีมชาติชุดเดียวกัน ได้ไปติดทีมชาติชุดใหญ่พร้อมกัน มันเหมือนเป็นเด็กรุ่นเดียวกันคุยกันรู้เรื่องกันอยู่สองคน คนอื่นก็จะเป็นรุ่นพี่ที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อย เราเลยคุยกับเขามากกว่าคนอื่น ที่ผ่านมาไม่มีใครสงสัยเลยหรือว่าคุยกัน ก็หนูไม่รู้เหมือนกันใครรู้ไหม แต่หนูก็พยายามทำตัวให้เหมือนเพื่อนมากที่สุด ก็จะมีด่าใส่กันต่อหน้าผู้คน จะแทนกันเรียกกันว่าไอเนีย พูดไม่เพราะใส่กัน ให้คนรู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ไม่รู้ว่าโค้ชรู้หรือเปล่า ก็พยายามทำให้เนียนที่สุดค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มีคลิปออกไป พูดไม่เพราะขอโทษด้วยค่ะ เป็นการแสดงให้ดูเป็นเพื่อนกันให้ได้มากที่สุด ที่ผ่านมา support กันยังไง จริงๆเราก็มีความฝันด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ เข้าใจกัน คือเราเข้ามาแคมป์ทีมชาติเราก็อยากติดทีมชาติด้วยกัน อยากได้ไปแข่งด้วยกัน พอได้ไปแข่งด้วยกันเราก็อยากคว้าเหรียญ สุดท้ายฝันเราตรงกันกับว่าอยากไปโอลิมปิกด้วยกัน ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เราฝึกซ้อมก็ไปแข่งด้วยกันตลอด เป็นเพื่อนที่คุยกันรู้เรื่อง เราเป็นทั้งเพื่อน เราเป็นทั้งคู่ซ้อม เป็นอะไรที่เข้าใจซึ่งกันและกัน พูดคุยกันรู้เรื่อง ตอนนี้ได้เปิดตัวเต็มที่ รอมานานแค่ไหน รอมานานตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เหมือนเป็นความอดทนที่เราเหนื่อยด้วยกันมา ซ้อมด้วยกันมา เราผ่านขวากน้ำ เราผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน จนกว่าจะถึงโอลิมปิกวันนี้ มันก็เหนื่อยล้ากันมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเช่นกันในวันที่ได้เหรียญทองโอลิมปิก พอจบก็ลงรูปเลย ดีใจมากๆ และอยากขอบคุณมากๆที่สู้มาด้วยกัน ที่มาส่งจนถึงปลายทาง เรียกว่าเหมาะสมกันสุดๆค่ะ เก่งทั้งคู่เลย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ